แนะนำตัวเลยคะ
อ่าแนะนำตัวกันก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมโดนัทภัทรพลครับ
สวัสดีค่ะ กานต์ณัฐชาค่ะ
ครับ
จากละครอะไร
จากละครเรื่องฤทัยบดีครับผม
เอออ่ะเมื่อกี้แบบคู่นั้นเขาแบบเล่าเรื่องราวแล้วแบบอยากให้คู่เราเล่าหน่อยฤทัยบดีเนี่ยเป็นละครย้อนยุคหรือละครยุคย้อนมา
อ่าคำนี้มีคนถามหลายคน
เออ เออ
ซึ่งจริงๆแล้วเขาเรียกว่า
อยากรู้ว่าจะอธิบายต่างกันไหม
เราอยู่เราอยู่ยุคปัจจุบันแต่ในตัวนางเอกอะ
เออ เออ
วาร์ปเข้าไปในอนาคต
อนาคต
เออ
แล้วก็โดนดึงกลับมาเข้าปัจจุบัน
เออ
ปัจจุบันของเรื่อง
มันจะเรียกว่าอะไรแล้วแล้วแล้วเราจะเรียกว่าอะไร
เราเราเป็นละครอะไร
พีเรียด
<laughs> พี่เหลียงก็คืออดีตอะ
เออละครพีเรียดเออ
เออ ค่ะ
อ่ะเราเล่าให้ฟังหน่อย
อ่ะ
ปัจจุบันในอนาคตเอาไม่ปัจจุบัน
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
ไม่ถ้าถ้าเราพูดในมุมของของคุณพระสิงคามกับปาฤทัยก็คือเป็นปัจจุบันของเชียงสางนครไงแล้วก็เราก็เราเราเราข้ามไปเถอะเนาะโอเคมาค่ะคำถามต่อไปว่าเลยนะคะขอโทษค่ะมันซับซ้อนด้วยเลยล่ะ
ใช่ใช่ เอ้า เออ
เออ
โอเคค่ะคำถาม
เอออ่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
เออเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
เออ
สายเวทมนต์ดำค่ะ
อืม
ก็
อาคม
หลักๆแล้วในเรื่องนี้มันจะเป็นตัวตัวนางเอกจะเป็นเส้นเรื่องมากกว่าครับจะเป็นอ่าในตัวเขาที่โดนวาร์ปเข้าไปในในอนาคต
เออ
แล้วก็พอมันมีเรื่องราวเขาจะมีครอบครัวของเขาอยู่ที่อยากจะดึงเขากลับมาอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้ายิ่งเขาอยู่ในอนาคตนานเท่าไหร่เขาก็จะเหมือนแบบตายเร็วเท่านั้นอะไรประมาณเนี้ยก็เลยต้องต้องถึงเวลาที่ต้องดึงกลับมาพอดึงกลับมาเสร็จปุ๊บเนื้อเรื่องมันก็เกิดขึ้นว่าเขาอะไปอยู่ในโลกของในในยุคของพวกเราเนี่ย
อืม
อ่าไปอยู่ในโลกของอนาคตแล้วเขาก็จะมีนิสัยการพูดการจาการแต่งตัวอะไรเงี้ยมันก็อยู่ในอนาคตแล้วพอโดนดึงกลับมาปุ๊บ
อ่า
character เหล่าพวกเนี้ยมันก็มันมาอยู่ในตัวของนางเอก
อ่า
แล้วทีนี้มันก็เป็นเส้นเรื่องของผมที่ว่าในตัวผมเป็นคนที่ตัวคุณบ้าสิงคำอยู่ในกฎระเบียบมากอ่ารักษาเรื่องเกี่ยวกับชายหญิงห้ามแตะเนื้อต้องตัวกันห้ามถูกเนื้อต้องตัวกันจะเป็นการผิดผีแล้วก็ต้องจับแต่งงานทันที
อืม อ่
อืม
แล้วด้วยความที่เขามาจากในอนาคตอ่ะเขาก็ทำไมอ่ะมันเป็นเรื่องปกติมากของสมัยนี้ที่แบบฉันจะแตะเนื้อต้องตัวถูกเนื้อต้องตัวผู้ชายผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นจะมีอะไรเลยแล้วก็ด้วยความหัวหัวโบราณของตัวของสิงคำอะไรเงี้ยมันก็จะแบบมันไม่ได้มันต้องอยู่ในกฎระเบียบคุณจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
า อ่า
นางเอกก็จะเป็นแบบการเหมือนมันทะเลาะกันการจิกกัดกันแล้วจะเป็นมุมน่ารักน่ารักให้ดูให้ดูกันตลอดอะไรเงี้ยแล้วจนเล่าคนเดียวเลย
เล่าเลยเล่าเลย
จะจบเรื่องแล้วอะเราก็เนี่ยแหละครับมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พระเอกนางเอกมาเจอกันใช่แล้วก็จะเป็นจุดเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างหลังจากนี้ครับผม
เออ ได้เจอกัน ใช่ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งปมอีกหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือด้วยความที่ตัวครอบครัวของนางเอกอะค่ะเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างใหญ่โตในในในตอนที่นางเอกเกิดนะคะบวกกับนางเอกเกิดมาด้วยพลัง จิตมีพลังวิเศษเกิดมา ติดตัวตั้งแต่เกิดทำให้ถูก หมายปอง ให้เขาเรียกอะไร ปองร้ายจะต้องแบบกำจัดผู้หญิงคนนี้นะเพราะว่าจะทำให้ บุคคลท่านหนึ่งที่มีอำนาจเสื่อมอำนาจลงเพราะผู้หญิงคนนี้มันก็เลยเป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งปมที่ทำให้ เดินเรื่องเรื่องนี้ค่ะงงปะ หนูเล่างงเออเส้นเรื่องค่ะ
เช่นเรื่องอะไร
อืมเป็นตัวละครที่ใช้ชีวิตยากเหมือนกันเนาะเหมือนแบบว่าไปแบบทุกที่แล้วยังโดนปองร้าย
ใช่
ใช่คือ
อะไร
คือตอนแรกตอนแรกเขาก็ไม่รู้ว่าเขามาโผล่ตรงนี้ได้ยังไง
ใช่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันก็เกิดการงงหลายๆอย่างว่าฉันกลับมาที่นี่ได้ยังไงฉันต้องมาเจอกับใครบ้างแล้วก็ ในตัวของเขาก็จะมีความคิดถึงของ แม่ของเขาอะไรในในยุคของอนาคต
อืม
ใช่แล้วก็ ก็หาวิธีทางกลับบ้านให้ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมาเจอ เจออะไรหลายๆอย่างจากยุคของยุคยุคของของตัวของสิงคำอะไรเงี้ยครับผม
อืมอืม
มันก็จะมีเรื่องระบบบรรณาบรรณาศักดิ์ที่เป็นมีเจ้ามีบ่าวมีไพร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พวกนี้ซึ่งเขาก็ไม่ชินพอเขาอยากจะกลับอย่างเดียวดื้ออยากจะกลับอย่างเดียวหาวิธีกลับเรื่อยๆจน
ดื้อ
อ่าจนแบบมันได้มาเจอกันแล้วก็เริ่มแบบ เริ่มมีความหลงรักกันโดยที่ไม่ทันตั้งตัวอะไรเงี้ยอืมเราเรารู้สึกว่าเราไม่เคยเจอผู้หญิงแบบนี้เป็นผู้หญิงที่แปลกๆแต่ว่าเรารู้สึกว่า เราชอบไปเองไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยเกิดความรักของเรื่องขึ้นมาแล้วก็จะมี
หลงความน่ารัก
เอ่อหลงความน่ารักโดยไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยอืม
ก็ เออ
เออ
ค่ะ
อ่ะแล้วแต่ละคนคิดว่าแบบ character ของแบบอย่างเราการเนี้ยคิดว่า character ของเขาอะเข้ากับเขาแบบมากแค่ไหนเขาเป็นตัวละครเนี้ยได้แบบว่ายังไงบ้างสำหรับ
อ่า โอ้เป็นได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ให้ให้ให้มีความเป็นตัวเขาละกัน
อ่า
คือ จริงๆโดนัทเขาเป็นคนเต็มที่กับทุกบทบาททุกผลงานอยู่แล้ว ทำให้แบบพอการที่โดนัทได้ไปเล่นเป็นคุณพระสิงห์คำมันก็จะมีความความคุณพระสิงห์คำจากตัวนิยายคือการเป็นคนอ่านนิยายมาก่อนถึงมาได้เล่นละครเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าโดนัทก็คือถอดแบบมาจากในนิยายด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เป็นคุณพระสิงห์คำ
นี่ขนาดไม่อ่านนิยายเนี่ย
ดูดิทุกคนเขาเป็นคนขิงแบบนี้แหละ เออนั่นแหละแต่ว่า
ก็ได้ด้วยความตีคือคือคือผมผมก็ยอมรับว่าผมไม่ได้อ่านนิยายมา
อืม
อืม
แต่ผมก็ตีตีจาก บทละครอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เขียนมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็มี เขาเรียกว่าทรีทเมนต์ใช่ไหมของตัวละครใช่
อ่า ของละคร
ของละครมาอะไรเงี้ยเราก็จะอ่านอ่านอ่านแล้วก็ เป็นการตีความสำหรับตัวของเราอะไรเงี้ยด้วยความเป็นนักแสดงก็ต้องตีบท ตี character ตีตัวละครสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม
จากที่ที่คำพูดหรือว่า
อืม
dialogue อะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ผมก็สร้างขึ้นมา
อืม
แล้วให้มันเป็นตัวคุณป้าสิงคำอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็มีเขานี่แหละเพราะเขาเป็นคนอ่านนิยายมา
อ่า อ่านนิยายเนาะ
เขาจะรู้ว่าเส้นเรื่องมันเดินไปยังไงความ beat ของในเรื่องเนี่ยต้นกลางท้ายเป็นยังไง สามารถเอาตรงไหนมาใส่ได้มาเล่นได้อันนี้เขาจะเป็นคนแบบรู้เยอะมากๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่ารู้เยอะค่ะ
ไม่ได้ อ๋อโอเคโอเคโอเค
รู้เรื่องใช่รู้รู้เนื้อเรื่องเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆอ่ะเขาต้องต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนที่ตั้งใจมากๆเหมือนกันเป็นคนที่เป็นคนที่พยายามจะทำให้มันออกมาดีที่สุดเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ทำการบ้านทำกันถือถือว่าก็ก็ทำการบ้านเยอะเพราะ
รู้เรื่องเยอะโอเค
เขาก็เข้าใจในตัวของปานฤทัยเยอะมากๆเขาสามารถแบบดีไซน์หรือว่า
อืม
improvise เป็นตัวละครได้ดีมากๆอะไรเงี้ยเวลามันมีสถานการณ์อะไรต่างๆขึ้นมาเขาก็ไม่ได้หลุดจากการเป็นปานฤทัยเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วเราว่าเขาเป็นปาหรือไทยได้ยังไงบ้าง
ก็นี่ไงฮะ
<laughs>
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
กันใช่เพราะว่าอ่า
เลย
ด้วยความที่เป็นเต็มตัวเรื่องแรกในในของหลังข่าวเนาะ
แน่นอนค่ะ
อ่า
ซึ่งก็ ต้องบอกว่าเก่งมากๆครับผมแล้วก็ ขอบคุณครับ <laughs> ไม่ต้องยกมือไหว้ก็ได้
เราจะมาวันนี้
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราจะมาคอนเทนต์นี้ขอบคุณกันและกัน
ก็ก็ต้องบอกว่าเก่ง เก่งมากๆครับผมแล้วก็ทำทุกอย่างได้หมดเลยเวลาแบบ ในเรื่อง comedy หรือว่าอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับผมเวลาเรา เราเคยและผมผมก็เคยผ่าน comedy แบบเต็มตัวมาแล้วอะไรเงี้ยเวลาเราเจอ
อ่า
เจออะไรที่มันแบบสามารถมาปรับใช้ได้เราก็จะมีอะไรมาแนะนำบ้างแต่ว่าด้วยความที่ เขาก็ทำกันบ้านพอสมควรแล้วเขาเข้าใจใน beat การเล่นในจังหวะของการเล่นอะไรเงี้ยอะไรหลายๆอย่างมันก็เลยทำให้ง่ายขึ้นบอกอะไรเขาเข้าใจได้ง่ายขึ้น
อืม
ก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
แต่ว่าต้องบอกแฟนๆนิยายอย่างหนึ่งก่อนว่าเอ่อจากนิยายบทประพันธ์นะคะกับกับตัวละครอาจจะแบบไม่ได้
เขาลก
เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราก็ต้องแบบเพิ่มอรรถรสในการ
อืมมันก็จะมี
ทำเป็นละครนิดนึง
ใช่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 
ครับ
ใช่แค่นั้น
อย่างการเองอะเวลาแบบเราเล่นแบบเราละครอะไรเราจะกลับไปหานิยายอ่านแล้วหรือว่าแบบ
ใช่ค่ะคือ
เออคืออันนี้คือพอรู้ว่าได้เล่นก็ไปเอานิยายมาอ่าน
จริงๆเขาเป็นคนอ่านนิยายนะทุกคนประมาณว่าถ้าได้เล่นเรื่องนี้หรือว่าเรื่องหน้ามีเรื่องใหม่เนี่ยเขาจะเป็นเขาจะอ่าน
อืม
สายนิยาย
อ่าใช
เป็นอ่านนิยาย
่ ค่ะ
อืมก็คือการเตรียมตัวแล้วก็การทำการบ้านเขาผมก็ผมก็เขาก็เคยบอกกับผมว่าแบบเวลา
อ่าใช่ใช่ ไม่คือคือ
เวลาอ่านนิยายจะรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นในการที่จะเล่นเพราะว่ามันมันจะมีรายละเอียดมี
อืม
detail อะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ได้อยู่ในบท
ใช่ใช่
แล้วก็สามารถมาหยิบใส่ในตัวละครตัวนี้ได้อะไรเงี้ย
คือมันมันเป็นช่วงเวลาที่พอเราทราบว่าเราจะได้เล่นเรื่องนี้อะค่ะมันก็จะมีแกลบเวลาที่แบบ เราว่างก่อนที่จะ ทำการ fitting หรือว่าเปิดกล้องอะไรเงี้ยแล้วก็ไปซื้อนิยายมาอ่านเพื่อที่
อ่า
เวลาทำงานจะได้เร็วขึ้นจะได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างบางอย่างอ่ะในนิยายจะเขียนบรรยายไว้ว่าแบบตัวนางตัวตัวนางเอกมันคิดยังไงแล้วก็รู้สึกยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่บางทีในบทละครเราอาจจะไม่ได้มีมาให้อะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นแบบกิมมิคเล็กๆที่ที่เราอยาก
คิดยังไง
อยากเก็บรายละเอียดให้แฟนๆทั้งนิยายแล้วก็ละครแบบ ได้ได้เห็นไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างนี้มันมีมันมีบางอันที่เรารู้สึกว่าอุ้ยเสียดายอยากเอาตรงเนี้ยมาใส่ในละครมากเลยในนิยายแต่ว่าไม่มีอะไรเงี้ยมันมีปะอะไรแบบเนี้ย
ก็มีค่ะมีบางซีนแต่ว่า ตอนนี้สำหรับการการรู้สึกว่าบทละครที่ออกมามันก็แบบเป็นตรงกลางระหว่างบทประพันธ์นิยายกับบทละครอะไรเงี้ยค่ะมันก็สนุกครบรสแล้วแน่นอนค่ะก็
ก็เดี๋ยวเอาเอาไว้ฝากติดตามแล้วกันครับผมในในฤทัยอ่ะ
อ่า ครับ
ไม่ต้อง
อ่ะครั้งนี้มาเจอกันแบบว่าเต็มๆเนาะหลังจากที่แบบเดินสวนกันในเสาห้าอย่างเงี้ยป่ะ
จะเรียกว่าเดินสวนเลย
เดินเฉียด
ได้เดินสวนนะหรือว่า
อ่าเขาเรียกว่าคือในเสาห้าเนี่ยจะแบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือจะมีกลุ่มสองคนกับสามคนอะไรเงี้ย
เออ อ่า
ซึ่ง <laughs> เราเป็นคนละกลุ่มกันจะเป็นขอสองหมู่บ้านที่ไม่ได้ไม่ค่อยได้เจอกันแต่นานๆจะเจอกันทีที่แบบสองหมู่บ้านมาเจอกันมารวมกลุ่มกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ซึ่งก็ตอนนั้นก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะเนาะแต่ว่าก็เขาก็ยังมี
ใช่
ตอนนั้นเราเห็นผ่านๆเขาก็น่ารักดีเขาก็ตั้งใจเป็นคนที่ตั้งใจตอนนั้นเป็นเรื่องแรก
ใช่ค่ะเรื่องแรกแข็งโป๊กเลย <laughs> พี่บิวบอกว่าแข็งนะ
เราเจอกันเรื่องแรกนะ ไม่แข็งไม่แข็ง ถือว่า สำหรับผมผมถือว่าไม่แข็งนะเพราะผมแข็งกว่านี่ ครับ ก็ผมผมถึงบอกว่าเขาเป็นคนที่พัฒนาได้เร็วมากสามารถแบบ ครับ
เนี่ยบอกแล้วเราจะเป็นคอนเทนต์ขอบคุณกันเลยกันนะคะ
โอเค
ใช่ใช่ก็พยายามคอยบอกเขาตลอดเขาจะเป็นคนแบบประมาณว่าแบบ อืมยังไม่ไอ้นี่เลยยังไม่ดีเลยอะไรเงี้ย
ยังไม่มั่นใจเนาะ
ใช่แต่เราเราก็จะเป็นคนที่แบบจริงๆคุณทำดีแล้ว
อืมใช่
อืม
คุณทำดีแล้วอย่าไปคิดมากก็ทำต่อไปเรื่อยๆนี่แหละคือสิ่งสิ่งที่ดีแล้วที่ทำที่คิดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามพยายามบอกแล้วก็ cheer up ตลอดอะไรเงี้ยครับ ก็พยายามเป็นกำลังใจให้
อืม
ขอบคุณค่ะ ให้ให้นับว่าขอบคุณกันอีกกี่รอบแล้ว
เออ
เราไม่ถือไมค์ไง
อ่ะละกันละละกันละ
ค่ะ
พอมาเรื่องนี้มาเจอพี่มาเจอเออเรื่องเดียวกันปะหรือว่า
ผมรุ่นน้องครับรุ่นน้อง
ค่ะจริงๆรุ่นน้อง
อ๋อเหรอ อ่า
ก็ ดีใจค่ะคือจริงๆอ่ะตอนที่ทราบว่าคนได้อะไรคนที่ที่ได้
ไม่ก็ฟังฟังเฉย
ที่ได้เล่นเรื่องนี้ก็คือมีการกับโดนัทอะไรเงี้ยเราก็แบบ วันแรกที่รู้เลยแล้วเราเจอกันเนาะ
อืม
ตอนไปซ้อมบู เราก็มองหน้าโดนัทแล้วเราก็ไม่กล้าถามไงคือคือเราก็ไม่รู้ว่า confirm ไหมนะอะไรเงี้ยว่าว่าว่าใช่โดนัทอะไรเงี้ยเราก็มองหน้าโดนัทแล้วก็บอกว่าโดนัท ฤทัยบดีปะเงี้ยก็เลยถามแค่เนี้ยแล้วเขาก็เออใช่อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกสบายใจเพราะว่าเราได้มีการไปซ้อมบูกันก่อนหน้านั้นเนาะแบบไปเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บวกกับตอนเสาห้ามันมีช่วงหนึ่งที่ที่หนูค่อนข้างเครียดนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ได้โดนัทนี่แหละที่แบบคอย cheer up แบบที่เขาบอกอะไรเงี้ยจนพอมาเรื่องเนี้ย เราก็มีกดดันบ้างมีเกรงบ้างเพราะว่าต้องยอมรับว่ามันเป็นหลังข่าวเรื่องแรกของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะความกดดันมันก็สูงแต่ก็ได้เขาเนี่ยแหละค่ะที่แบบคอยเติมกำลังใจคอยเติมความมั่นใจให้กับเราอะไรเงี้ยค่ะ
ช่วยได้เยอะเลยปะ
ใช่ค่ะช่วยได้เยอะเลยแล้วก็คอยสอนเรื่องการแสดงด้วยแหละทั้งแบบ comedy แล้วก็แบบ กระบวนการคิดของแบบดราม่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เขาเนี่ยแหละค่ะ
เฮ้ยเรื่องนี้เป็นป่าดันนะปกติเอ้ยเออปกติแบบว่าเรา
เออเหมือนนั้น
ไม่ด้วยด้วยความด้วยด้วยความที่เราเห็นเห็นความตั้งใจของเขาอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเรารู้สึกว่ามันมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับการที่จะเป็นนักแสดง
แบบอะไรยังไง อืม
ใน เราก็เลยรู้สึกว่า เออเรามีอะไรที่สามารถแนะนำได้แล้วก็ควรจะแนะนำสิ่งที่เราเคยได้เรียนมาหรือว่าอ่าได้รับจากอาจารย์ของเรามาได้รับประสบการณ์จากคนอื่นมาอะไรเงี้ยที่ที่เรา เราเลือกที่จะมาใช้ในการแสดงอะไรเงี้ยเรา
อ่าอ่า
คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีและเขาควรจะได้รับเราก็อยากจะบอกแล้วก็รู้ว่าเขาเป็นคนที่สามารถแบบ ง่ายอยู่แล้วอะที่แบบแค่บอกนิดเดียวก็จะเข้าใจได้อะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
แต่บทแต่ละคนเรื่องนี้ยากยังไงบ้างในของแต่ละคน
เพราะ สำหรับของตัวผมนะครับผมก็คือต้องทำหน้านิ่งไม่ขำ เรื่องนี้แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับภาษา
ต้องคิด อ่า
ใช่เกี่ยวกับภาษาเพราะว่ามันมันจะต้องมีแบ่งชนชั้นอีกอะไรเงี้ยจะมีทั้งพูดขอรับกับคนนี้ทั้งพูดเจ้าข้ากับคนนู้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีคำแบบอ่าพวกมีคำที่มันยากๆอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยแรกๆต้องบอกว่าโอ้โหแค่คำว่าเจ้าข้าอย่างเดียวอะ
เออ
ผมเทคหลายเทคมาก
อืมทำไมอ่ะทำไมมัน
วันคิวแรกเลยคือมัน
พูดไม่เข้าปากนี่ปะ
มันไม่ค่อยเข้าปากเท่าไหร่จนต้องก็ต้องซ้อมแบบเออเจ้าข้าเจ้าข้าเจ้าข้าอะไรเงี้ยให้มันชินปาก
อืม ค่ะ
อืม ขาอะไร
สำหรับ ค่ะ
อืมเรา
ใช่
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ก็บอกว่าเรื่องเรื่องเรื่องนี้ที่ที่มาถ่ายด้วยกันก็ปรับตัวได้ได้ไวได้เร็วเพราะว่าเราก็เคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วเนาะ
อืม
อืมมันก็เลยแบบ เป็นเป็นคนบ้านเดียวกันด้วย
อ๋อ
อืมแรกๆเจอผมมาพูดเหนือใส่เลยนี่
สาบเมืองกันแล้ว
ใช่
ค่ะ
จังหวัดจังหวัด
ก็ ผมก็พูดกลางกับเขานะผมก็พูดกลางกับเขาเขาก็พูดเหนือกับผมเอ๊ะหรือว่าเขาต้องการให้ผมพูดเหนือกับเขาวะ
เชียงใหม่ คือ ต้องบอกก่อนว่าเรา เกิดที่เชียงใหม่แล้วก็ใช้ชีวิตที่เชียงใหม่มาตลอดค่ะเราไม่รู้ว่าคำไหนเป็นภาษาเหนือคำไหนเป็นคำกลางอะไรเงี้ยจนได้มาเรียนรู้จากการใช้ชีวิตในกรุงเทพจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ก็มีครับก็
มันก็เลยปัดเมืองใส่
ก็อย่าพูดบ่อยสิ
โอเคก็ไม่ได้พูดบ่อยแต่แบบมันไม่รู้ตัวไง
อืม
อืม
แล้วทุกวันนี้ถ้าถ้าสมมติแบบคุยกันสองคนอย่างเงี้ยคุยภาษาอะไร
ภาษากลางภาษากลาง
ก็ก็มีกลางแล้วก็มีเหนือบ้างบางบางทีก็แบบ
อ่า
คือผมก็ไม่ได้ไม่ได้แบบใช้ภาษากลางตั้งแต่เกิดไงเนาะ
อ่า
บางทีเราแบบรู้สึกว่าคำนี้มันได้อรรถรสมากกว่าอะไรเงี้ยเข้าใจไหมแล้วมันแบบ
อ่าอ่า
อืม
แล้วยิ่งคุยกันที่คุยกันมันรู้กันไงแบบ
อืมอืม
เรามองไปที่นี่แบบ ภาษากลางมันต้องพูดประมาณนี้แต่ว่า ถ้าเราพูดคำเหนือ มันจะได้ feel มากกว่านั้นอะไรเงี้ยเออ
อืม
มันก็เลยแบบคุยกันง่ายเนาะ
ใช่
คุยกันง่าย
อ่ะแล้วการแหละเรื่องนี้แบบความยากความยากเป็นยังไง
ความยากของการเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของจังหวะ comedy ค่ะเพราะว่ากันไม่เคยแบบ เพราะว่ากันไม่เคยเล่น comedy มาก่อนจนจนมาเล่นเรื่องนี้ตอนแรกอะช่วงแรกๆก็แบบจับจังหวะไม่ค่อยถูกหรอกค่ะมันก็แบบ งงๆหลาย take อยู่เหมือนกันซีนแรกที่ถ่ายไป แต่ว่าพอแบบเล่นไปสักพักหนึ่งก็กลายเป็นติดเป็นนิสัย <laughs> ก็คือจะมีความ comedy จากนอกจอไปด้วยเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องของภาษาคือตัวปาฤทัยด้วยความที่แบบโตไปโตในยุคอนาคตอะไรเงี้ยทำให้เวลากลับไปอ่ะ ก็ยังพูดเป็นแบบอนาคตอยู่แต่ว่าบางครั้งที่ถ้าคนไม่เข้าใจเราก็ต้องแบบพยายามประมวลผลแล้วก็แบบแปลใช่แปลให้ฟังอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นหนึ่งใน
แปลแปล ประมาณประมาณ
character ของปาฤทัยอยู่แล้วที่แบบว่า พูดไปแล้วแล้วก็เอ้ยไม่เข้าใจต้องใช้คำว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบไม่ค่อยยากเท่าไหร่
คือ ตัวละครครับเป็นตัวที่แบบเล่นง่ายที่สุดในเรื่องละ
เอาเหรอ
ใช่
ประมาณประมาณว่าแบบ
ใช่
อืม
ก็คือด้วยความที่มันเป็นตัวละครนะเวลาพูดอะไรไปก็ก็ไม่ได้คิดแต่ว่า อ๋อก็กลับมาคิดอีกทีเขาคงไม่รู้เรื่องแล้วก็จะแปลแบบอ๋อประมาณนี้ภาษาในยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็จะมีอย่างนี้แล้วเขา
ก็ไหลลื่น
improvise เก่ง
อ่า
เออเป็นสาย improvise ผมผมก็เลยบอกเขาว่าคนที่ improvise เนี่ยไม่ใช่ว่า จะแค่อยู่ๆก็พูดไปเรื่อยได้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันต้อง improvise ดีที่ดีอ่ะมันต้องเกิดจากความเข้าใจในตัวละคร
อืม
และเข้าใจในในบทจริงๆมันถึงจะสามารถ improvise ได้ที่มันไม่หลุด character ตัวละครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องต้องชมเขาว่าเขายังถึงจะ improvise แต่เขายังอยู่ในในตัวละครอยู่
อืม
เออ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ
เอออ่ะ สำหรับเราสองคนคิดว่าเสน่ห์ของฤทัยบดีอะคืออะไร
เสน่ห์ของฤทัยบดีก็คือเนี่ยแหละครับ เจอกันการเจอกันการมีเหตุการณ์ร่วมร่วมกันการจะแก้สถานการณ์กันยังไงอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีความน่ารักตลอดเวลามาเจอกัน
อ่า
<laughs> คุณพระสิงคามกับตัวปาฤทัยเวลามาเจอกันมันก็จะมีแบบความน่ารักในในเรื่องอะไรเงี้ยด้วยความที่มัน character มันชัดอะเนาะทั้งทั้งตัวพระตัวนางพอมันมาเจอกันแต่ละคนก็อยู่
อืม
character ส่วนตัวของสิงคำก็จะแบบ ก็ชอบแหละแต่ไม่พูด
เออ
ทำ
อืม
ทำขึมไว้ก่อนทำเก๊กไว้ก่อนอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะแบบชอบหยอดให้ให้จนหลุด
เออ
ให้พูดอืมใช่
ให้ได้อะไรเงี้ยอืม
อืมความน่า
มันจะเป็น
มัน
รัก
ใช่มันจะเป็นความน่ารักอย่างตรงนี้ครับผม
มันเป็นความต่างที่แบบเออพอมันอยู่ด้วยกันแล้วมันแบบ
เออมันดูน่ารัก
เออใช่ค่ะ
เรื่องนี้แบบบูอาจจะแบบว่าไม่หนักหนักแต่ก็หนักไหม
สำหรับผมผมว่าไม่ค่อยหนัก
ไม่ค่อยหนักก็จะไปเวนี้มากกว่า romantic comedy อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็น
แต่ก็ยังไม่แต่ แต่ก็ยังไม่ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งลายเซ็นของ
ไม่ทิ้งลาย
บิเวอร์
นายบีเวอร์ก็ยังมีมีลายเซ็นของเขาอยู่ในเรื่องนี้ครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญเรื่องนี้ ซี จี เยอะมากค่ะเพราะว่าเราเป็นแบบสายเวทอาคมค่อนข้างเยอะก็จะมีทั้งแบบ ซี จี ที่เป็นอาคม ซี จี ผีอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะค่ะก็อยากให้แฟนๆทุกคนติดตาม หลากหลายแน่นอนนะบอกเลยว่า แน่นแน่นแน่น
พูดไปแล้วเหมือนไม่รู้จะพูดอะไรต่อ
<laughs> กลัวหลุด spoil ไงก็กลัวหลุด
คิดก่อนพูดดิ
spoil ไง
เออ
ก็ต้องฝากติดตามดูแหละครับผมนั่นแหละ
เอาโอเคงั้นฝากว่าชมได้วันไหนยังไงบ้างคะ
อ่านี่เลยอ่ะ
เอาเลยค่ะเอาเลยเอาเลยพูดเลยพูดเลยไม่เอาไม่เอาเลย
คุณนางเอกคุณนางเอกมาไหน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 ก็ไหนไหนแล้วอ่ะพูดพูดพูด
เอาเลยเอาเลยพี่โดเลยเอาเลยเอาเลย
จะได้อันนี้ไง
เอาเลย
ก็ยังไงก็ฝากเราสองคนด้วยนะครับผมในเรื่องฤทัยบดีนะครับ on air ทุกวันจันทร์อังคารนะครับผมเวลาสองทุ่มครึ่งครับทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยแล้วก็นี่ได้โชว์ฝีมือเต็มที่เลยเรื่องนี้ครับผม
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ